เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะคะ
เราไปเริ่มที่ความน่าผิดหวังนะครับของ Boston Celtics ในการเดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers ในเกมเมื่อวานครับ เมื่อวานพวกเขาเนี่ยไม่มีมาคัส สมาร์ทนะครับไม่มีเคมบ้าวอลเกอร์เนื่องจากทางทีมเนี่ยให้เฝ้าระวังเพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติด เจสันเททัมคนเดียวไม่ไหวจริงๆครับ เมื่อวาน Cleveland Cavaliers เนี่ยมีเกมบุกที่ดีโดยเฉพาะคอลินเซ็กซันแล้วก็เควินเลิฟเควินเลิฟเนี่ยกด สาม คะแนนไปถึง หก ลูกนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยทำแต้มได้แบบโอ้โหประทับใจแฟนๆในสนาม ในเกมเมื่อวานถือเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่ Cleveland Cavaliers เนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านในฤดูกาลนี้ และด้วยความแม่นของเควินเลิฟรวมไปถึงผู้เล่นทุกคนในทีม Cleveland Cavaliers ครับที่ร่วมกันต่อสู้ พวกเขาสามารถเอาชนะ Boston Celtics ไปได้ ถือเป็นชัยชนะส่งท้ายกับแฟนๆจริงๆนะครับ สิบเอ็ด เกมก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาแพ้เรียบเลยนะครับ และการพ่ายแพ้เมื่อวานครับของ Boston Celtics ทำให้ New York Knicks ตอนนี้เนี่ยการันตีพื้นที่ Playoff เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แย่ที่สุดก็คืออันดับ หก ครับ ต่อให้พวกเขาเนี่ยแพ้ทั้ง สาม เกมรวดในฤดูกาลที่เหลืออยู่ก็ตาม การเข้า Playoff ครั้งนี้เนี่ยนะครับของ New York Knicks ถือว่าเป็นการเข้า Playoff ในรอบ แปด ปีแล้วนะครับครั้งสุดท้ายที่ New York Knicks สามารถเข้า Playoff ได้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยจูเลียสแรนโดยังไม่ได้เข้าสู่ เอ็น บี เอ เลยนะครับ รวมไปถึง อาร์ เจ Barrett ครับ ตอนนั้นยังอยู่มัธยมต้นเท่านั้น ในขณะที่เดริกโรสครับ ในขณะนั้นเนี่ยกำลังพักฟื้นนะครับจากเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีก ในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ประทับใจมากๆครับของ New York Knicks ซึ่งมันตรงข้ามกับ Boston Celtics เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยดีที่สุดก็คืออันดับ เจ็ด ครับในพื้นที่ Play-in พวกเขารอลุ้นแค่ว่าจะเจอกับ Charlotte Hornets หรือจะเจอกับ Indiana Pacers เท่านั้นครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ย Boston Celtics เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเจอปัญหาเรื่องโควิด
อืม
สิบเก้าเยอะมากๆครับ
ค่ะ
เป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังของพวกเขาฤดูกาลหนึ่งเลยครับ
เมื่อพูดถึงการการันตีเข้าเพลย์ออฟ Atlanta Hawks ในเกมมินิซีรีส์เกม สอง ค่ะ แข่งขันกับ Washington Wizards เนี่ยทั้งคู่เนี่ยต่อสู้กันได้ดีมากๆ Russell Westbrook ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำ Triple Double ได้แต่เขาก็มีเกมที่ดี ทางฝั่งของ Atlanta Hawks แน่นอนค่ะ ก็นำโดยพญาเหยี่ยวเทรยัง Washington Wizards เป็นฝ่ายนำจนกระทั่งช่วงท้ายเกม โดยเฉพาะช่วง สอง นาทีสุดท้ายเขาไม่สามารถทำแต้มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการลุยหรือว่าการยิงค่ะ พลาดไปหมด Atlanta Hawks เนี่ยก็ไล่บี้ตามมา แล้วก็ได้ลูกยิง สาม คะแนนของจอห์นคอลลินในช่วง ยี่สิบสี่ วินาทีสุดท้ายขึ้นนำแล้วก็ประคองตัวคว้าชัยชนะไปได้ค่ะ ชัยชนะในเกมเมื่อวานทำให้ตอนนี้ Atlanta Hawks การันตีพื้นที่เพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อย นั่นหมายความว่าการแข่งขันยังเหลืออีก สอง เกมนะคะ ต่อให้เขาแพ้หมดเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟอยู่ดี ทางฝั่งของ Washington Wizards ค่ะ เขาต้องการชัยชนะอีก หนึ่ง เกม หรือว่า Chicago Bulls แพ้นะคะ เขาถึงจะการันตีพื้นที่เพลย์อินค่ะ
เราไปต่อที่การสิ้นสุดการลุ้นนะครับของ New Orleans Pelicans ในการไปเยือน Dallas Mavericks ในเกมเมื่อวานเนี่ยลูกาดอนชิกครับมีผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ลบฝันร้ายผลงานที่แย่ๆนะครับจากเกมก่อนหน้านี้ เมื่อวานลูกาดอนชิกยิง สาม คะแนนลงไปถึง เจ็ด ลูกครับนำทีม Dallas Mavericks เนี่ย ดาหน้าถล่มใส่
อือฮึ
New Orleans Pelicans เท่านั้นยังไม่พอครับ พวกเขายังได้คริสแตปปอซิงกิสนะครับกลับมาทำการแข่งขัน หลังจากที่เบรกไป สิบ เกมครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เข่าให้เฝ้าระวังมาอยู่นานพอสมควร และเมื่อวานคริสแตปปอซิงกิสก็ถือว่ามีเกมที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยัดห่วงการยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยดูดีไปหมดเลย ถ้าเกิดสภาพของเขาเป็นแบบนี้เนี่ยไปตลอดจนช่วงเพลย์ออฟจนจบไปเลยเนี่ยนะครับถือว่า Dallas Mavericks ก็ยังคงน่ากลัวนะครับและด้วยชัยชนะเมื่อวานของ Dallas Mavericks ครับสถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Portland Trail Blazers เลยครับต้องการชัยชนะอีกหนึ่งเกมเท่านั้นครับหรือว่า
อือฮึ
แอล เอ Lakers เนี่ยแพ้พวกเขาจะการันตีพื้นที่เพลย์ออฟครับไม่มีต่ำไปกว่าอันดับ หก แน่นอน ไม่ว่าฤดูกาลที่เหลืออยู่จะแพ้หรือจะชนะก็ตาม ในส่วนของ New Orleans Pelicans ครับการพ่ายแพ้เมื่อวานเนี่ยทำให้พวกเขาหมดลุ้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้า play-in หรือจะเป็นการลุ้นเพลย์ออฟใดๆก็ตาม
อือฮึ
พวกเขาไปรอต่อสู้กันใหม่ครับในฤดูกาลหน้า แต่ในช่วงจบฤดูกาลนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆจับตามองสแตนแวนกันดี้นะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเพราะมีข่าวแว่วๆเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนตัวก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมันควรจะต้องดีกว่านี้ครับเพราะว่าศักยภาพของผู้เล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างแบรนดอนอิงแกรมไซออนวิลเลียมสันลอนโซบอลหรือใครก็ตามครับในทีมเนี่ยจริงๆแล้วควรจะสูสีคล้ายๆกับ
ค่ะ อืม
Memphis Grizzlies Memphis Grizzlies เนี่ยอยู่ในพื้นที่ play-in นะครับในฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ถือว่าเกือบจะเข้าเพลย์ออฟได้ในฤดูกาลนี้ก็กำลังมีลุ้นนะครับที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟเช่นเดียวกันจริงๆแล้ว
อืม
New Orleans Pelicans อย่างที่บอกควรจะต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันเขาก็เลยหันไปมองศักยภาพของโค้ชครับว่าน่าจะดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้ไม่ดีไม่เต็มที่หรือเปล่าในจุดนี้เนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรคืบหน้ามีการเสริมทัพเสริมทีมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบแน่นอนครับ
อืม เราไปดูการต่อสู้ยื้อโอกาสในการกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟของ แอล เอ Lakers กันค่ะในเกมการเปิดแบนเนอร์แชมป์ของพวกเขา ตอนแรกเนี่ยก็ออกตัวดีนะคะ ออกนำไปก่อนก่อนที่จะโดนไล่บี้คู่คี่สูสีจนกระทั่งโดนขึ้นมานำในช่วง ยี่สิบสอง วินาทีสุดท้ายยังดีนะคะเนี่ยที่ทีมของพวกเขาเนี่ยมีพระเอกหลายคนค่ะในเกมที่แล้วเนี่ยเป็นเชเรนฮอร์ตันชักเกอร์ค่ะเกมนี้เป็นคาร์คูสมาใช้ความสามารถส่วนตัวเนี่ยเข้าไปวัดวางบอลปากห่วงค่ะแล้วก็สามารถพาทีมขึ้นนำไปได้ในช่วง หก วินาทีสุดท้ายค่ะและก็คว้าชัยชนะไปได้แต่บอกตรงๆนะคะฟอร์มการเล่นในเกมเมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลยค่ะแต่ชนะก็คือชนะพวกเขายังคงมีโอกาสกลับไปสู่พื้นที่เพลย์ออฟนะคะแม้จะลิบหลี่มากๆนั่นหมายความว่าเกมที่เหลืออีกสองเกมเนี่ยพวกเขาจะต้องชนะรวดทั้งสองเกมแล้วก็ Dallas Mavericks หรือว่า Portland Trail Blazers เนี่ยแพ้สองเกมค่ะเป็นแบบนี้ถึงจะเกิดขึ้นได้แต่ตูนคิดว่าแฟนๆของ แอล เอ Lakers เนี่ยน่าจะอยากให้ทั้ง Dallas Mavericks แล้วก็ Portland Trail Blazers เนี่ยทั้งสองทีมแพ้รวดทั้งสองเกมนะคะเพื่อ แอล เอ Lakers จะได้กลับไปอยู่อันดับที่ห้าเลยค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวล่าสุดของ Golden State Warriors นะครับเริ่มกันที่อาการบาดเจ็บของ Eric Paschall กันก่อนเจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บบริเวณสะโพกด้านซ้ายนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนเมษายนพลาดการทำการแข่งขันในทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมติดต่อกันแล้วนะครับแต่ล่าสุดครับทางสตีฟเคอร์เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเอริกพาสคอลเนี่ยทำการซ้อมได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมแบบ สามสาม หรือว่าจะเป็นการซ้อมแบบครึ่งสนามก็ตามทางทีมเนี่ยก็หวังว่าสองเกมสุดท้ายครับไม่ว่าจะเป็นเกมวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับ New Orleans Pelicans หรือจะเป็นเช้าวันจันทร์ของบ้านเราเนี่ยที่จะเจอกับ Memphis Grizzlies เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยเขาก็หวังว่าเอริกพาสคอลเนี่ยจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้ครับทีนี้เราไปตามข่าวการตกลงเซ็นสัญญานะครับกับฮวนทอสแคโนแอนเดอร์สันครับจากตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ในสัญญา two way contract ตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนเป็นสัญญาปกติของ เอ็น บี เอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยสัญญาก็คือ สอง ปีนะครับ หนึ่งจุ จุดเจ็ดสี่ ล้านเหรียญครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณ สี่หมื่น เหรียญนะครับและเป็นฤดูกาลหน้าอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันเนี่ยถือว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยนะครับเขาคือชาวโอ๊กแลนด์ครับโดยกำเนิดเลยตั้งแต่จำความได้เนี่ยเขาก็เป็นแฟน Golden State Warriors ทีมรักของเมืองพวกเขาเนี่ยมาโดยตลอดครับแล้วตัวเขาเนี่ยก็พยายามเข้าสู่ เอ็น บี เอ นะครับแต่ไม่ผ่านการ draft ในปี สองพันสิบห้า ก็หากินมาโดยตลอดครับเกี่ยวกับการเล่นบาสเนี่ยไปหากินในลีกอาชีพครับของเม็กซิโกแล้วก็กลับมาได้รับโอกาสนะครับในทีม G League ของ Golden State Warriors เนี่ยครับเล่นต่อมาเรื่อยๆครับสู้ต่อสู้ให้เข้าตาของทีมครับแล้วเขาก็ได้รับโอกาสนะครับเซ็นสัญญา two way contract ครับอย่างที่บอกแต่เล่นใน G League เนี่ยเป็นหลักและในฤดูกาลนี้ครับเขาก็ถือว่ามีผลงานช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจำได้เลย play ที่เรียกว่าพุ่งสุดใจไปหาลูกบาสเนี่ยแหละครับพุ่งเข้าไปจนโหโดนโต๊ะเทคนิคเนี่ยหัวนี่เข้าสู่ concussion เป็นหลายเกมพอสมควรบัดนี้เขาได้รับสัญญาปกติของ เอ็น บี เอ กับ Golden State Warriors ครับแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับตอนเด็กๆเนี่ยเขาปลื้ม Larry Hughes นะครับของ Golden State Warriors ปัจจุบันได้เล่นกับ Stephen Curry ครับเขาบอกว่าเขามีความสุขในชีวิตจิตใจของเขาคือ Golden State Warriors อย่างเดียวจริงๆครับนี่คือฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันและอีกหนึ่งคนครับพอฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันเนี่ยเซ็นสัญญาปกติของ เอ็น บี เอ ปุ๊บเนี่ยทำให้ two way contract เนี่ยว่างอีกหนึ่งสล็อตทาง Golden State Warriors ก็เลยไปเอาตัว Jordan เบลครับกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง Jordan เบลนี่คือคนที่ร่วมทีมนะครับคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบแปด และในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จากทีมไปไปอยู่กับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟบ้างแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีครับไปเซ็นสัญญา สิบ วันกับ Washington Wizards บ้างอะไรแบบนี้แต่ล่าสุดครับ Jordan เบลตอนนี้ได้กลับมามาสู่ร่วมทีมกับ Golden State Warriors อีกครั้งหนึ่งครับจะร่วมต่อสู้ไปใน Play In ไปด้วยกันครับเข้าสู่ Play Off ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ
เมื่อพูดถึงอาการบาดเจ็บค่ะ เราไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของเจเลนบราวน์ที่ล่าสุดเนี่ยเขาได้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการเอ็นข้อมือซ้ายฉีกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และการผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เขาต้องพักฟื้นอย่างน้อย สาม เดือน แล้วก็ทำการประเมินอาการอีกครั้งก่อนที่จะลงทำการซ้อมได้ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อที่จะพร้อมลุยในฤดูกาลหน้า
ครับ
หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะแล้วก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยเปิดตามเวลาปกตินั่นก็คืออาทิตย์ที่ สาม ของเดือนตุลาคม หรือว่าอย่างช้าเนี่ยก็คืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม
ครับ
เจเลนบราวน์เนี่ยมีเวลาพักฟื้นอย่างเต็มที่แล้วก็พร้อมลุยฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
เราไปตอนที่ข่าวล่าสุดของทาง เอ็น บี เอ นะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาจะมีการเพิ่มรางวัลขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับนั่นคือ Kareem Abdul-Jabbar Social Justice Champion Award ครับเป็นการให้เกียรตินะครับกับ Kareem Abdul-Jabbar ครับนักกีฬาที่ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมกันในสังคมมาโดยตลอดครับตั้งแต่ในสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นจนกระทั่งเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็ยังต่อสู้ให้กับทางลีกและก็ให้กับสังคมมาโดยตลอดทางลีกเนี่ยนะครับจะมีการประกาศผู้ชนะนะครับรางวัลนี้ในช่วงเพลย์ออฟจะรับเงิน หนึ่งแสน เหรียญนะครับหรือประมาณ สาม ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับโดยเงินจำนวนนี้เนี่ยจะให้ผู้ชนะเนี่ยนะครับไปนำไปมอบบริจาคครับให้กับองค์กรการกุศลต่างๆครับตามที่ตัวของผู้ชนะเนี่ยเขาตัดสินใจจะเลือกเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีผู้เข้ารอบอีกสี่คนนะครับจะได้รับคนละ สองหมื่นห้าพัน เหรียญครับหรือ เจ็ดแสน กว่าบาทนี่แหละเช่นเดียวกันเขาก็จะสามารถนำเงินตรงนี้เนี่ยนะครับไปมอบให้กับองค์กรการกุศลตามที่พวกเขาต้องการครับเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะครับที่ทางลีกเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องความไม่เท่าเทียมกันในสังคมครับในจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาสร้างให้เห็น นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการให้เกียรติกับคารีมอับดุลจาบาร์อย่างที่บอกสำหรับรางวัลนี้นะครับทั้ง สามสิบ ทีมใน เอ็น บี เอ เนี่ยจะเสนอชื่อทีมละ หนึ่ง คนนะครับแต่ละคนเนี่ยเสนอขึ้นมาเลยแต่ละทีม แล้วก็จะมีกรรมการคัดเลือกทั้งหมด เจ็ด คนครับกรรมการเหล่านั้นเนี่ยก็คือจะเป็นบรรดาพวกผู้บริหารในลีกครับหรือจะเป็นบรรดาอดีตนักกีฬาต่างๆ รวมไปถึงนักต่อสู้ในสังคมที่มีชื่อต่างๆครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าใครจะได้รางวัลนี้เป็นคนแรกครับแต่เชื่อว่าชื่อในนั้นเนี่ยน่าจะมี lebron james อยู่ในนี้แน่นอนครับเรามาดูกันว่าเขาจะสามารถคว้ารางวัลนี้ได้หรือเปล่าครับ
เราไปดูโบนัสของนักกีฬากันซะหน่อยค่ะ หลังจากที่ new york Knicks สามารถเข้าเพลย์ออฟได้อย่างเป็นทางการทำให้จูเลียส แรนโดลเนี่ยได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นอีก เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน เหรียญหรือกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ
โอ้
นี่ถือว่าเป็นโบนัสก้อนที่สองนะคะ ก้อนแรกเนี่ยได้หลังจากที่เขาติดออลสตาร์ดังนั้นเนี่ยจูเลียส แรนโดลตอนนี้นะคะ ได้โบนัสทั้งหมดร่วม สอง ล้านเหรียญค่ะปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของเขาจริงๆ
สุดยอดครับ
เรามารอติดตามชมกันค่ะ ว่าในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเขาจะมีโอกาสเซ็นสัญญาอีก สี่ ปี หนึ่งร้อยหก ล้านเหรียญหรือจะวัดใจเดิมพันกับตัวเองค่ะ แล้วเค้นฟอร์มระดับเทพแบบนี้อีกฤดูกาลหนึ่งเพื่อจะรอลุ้น Max Contract ค่ะ โอ้โหแอดมินเอเอาอย่างไรดีคะเนี่ย
อืม ในจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็นจูเลียสแรนโดลเนี่ยขอตัดสินใจเซ็นเลยทันทีดีกว่าครับเพื่อความชัวร์
ค่ะ
เพื่อนๆลองดูวิกเตอร์โอลาดิโปครับเป็นตัวอย่าง
นั่นน่ะสิคะ
ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเดิมพันกับตัวเองแบบนี้เนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับประกอบกับทีมของพวกเขาเนี่ยเล่นภายใต้การเป็นโค้ชของทอมทิบโดทอมทิบโดเนี่ยใช้งานผู้เล่นอย่างอย่างจูเลียสแรนโดนี่หนักมากๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยที่เขาสามารถรีดฟอร์มออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าจำนวนนาทีในการลงสนามของจูเลียสแรนโดเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเขาเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีการประทะร่างกายเนี่ยค่อนข้างหนักวงในเนี่ยเล่นตลอดเลยถ้าเกิดสมมติบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยนะครับฤดูกาลหน้าผลงานจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ดังนั้นถ้าเกิดได้รับโอกาสในการต่อสัญญาหลักร้อยล้านเหรียญแบบนี้เนี่ยครับเซ็นไปก่อนเลยดีกว่าครับเพื่อความชัวร์
นั่นน่ะสิคะ
รับร้อยล้านนี่ก็มหาศาลมากๆแล้วครับโอ้โห
เป็นตัวตัวก็เซ็นเลย
ทีนี้เราไปต่อที่ข่าวล่าสุดของ Minnesota Timberwolves กันสักหน่อยนะครับเจ้าของคนปัจจุบันครับเกลนเทเลอร์เนี่ยมีการตกลงพูดคุยทางวาจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเอรอดครับแล้วก็มาร์ครอผู้ที่เข้ามาเสนอจะซื้อทีมต่อเนี่ยครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการตกลงทางวาจานะครับอย่างที่บอก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญครับหรือ สี่หมื่น กว่าล้านบาทนี่แหละครับตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนนะครับของทางลีกจะมีการประชุมเจ้าของทีมร่วมทั้งหมดครับเพื่อทำการอนุมัติก่อนที่จะ approve ในการซื้อขายครั้งนี้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยเกลนเทเลอร์เนี่ยเขาซื้อทีมเข้ามาเนี่ยแปดสิบแปด ล้านเหรียญหรือว่าประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเขาอายุ แปดสิบ ปีนะครับจะขายระดับ สี่หมื่น ล้านบาทแล้วครับโอ้โหเอาเงินไปนอนกองก่อนต้องบอกว่าราคาเนี่ยขึ้นมหาศาลเลยนะครับและถ้าเกิดเป็นไปตามข่าวอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับทางเกลนเทเลอร์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่บริหารไปก่อนนะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ทั้งเอรอดและก็มาร์ครอเนี่ยจะขึ้นมาเทคโอเวอร์แทนระหว่างนี้เนี่ยเราต้องมารอติดตามชมกันนะครับเพราะว่าทางทีมเนี่ยเขามีตกลงสัญญาการใช้สนาม Target Center เนี่ยถึงปี สองพันสามสิบห้า แต่ก็สามารถยกเลิกได้ครับถ้าเกิดสมมุติว่ายกเลิกนะครับไม่ไม่จะไม่ใช้ต่อไปจนถึง สองพันสามสิบห้า เนี่ยจะมีการสร้างสนามใหม่หรือจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกเขาต้องจ่ายให้กับ Target Center เนี่ยห้าสิบ ล้านเหรียญแล้วก็ยกเลิกสัญญากันไป แต่ในจุดนี้เนี่ยน่าจับตามอง เพราะว่ามันมีข่าวแว่วๆมานะครับว่าทั้งเอรอดแล้วก็มาร์ครอเนี่ยอาจจะดึงทีมเนี่ยไปอยู่ที่เมืองอื่นครับในจุดนี้เกรนเทเลอร์เนี่ยต้องมีการพูดคุยกันดีๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยแฟนๆของเมืองมินเนโซตาเนี่ยอาจจะไม่มีทีม
อืม ใช่ค่ะ
เอ็น บี เอ อยู่ในเมืองของพวกเขาก็เป็นได้
แย่เลยนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะคล้ายๆกับเมืองซีแอตเทิลครับที่เสียซูเปอร์โซนิกกลายมาเป็น
ค่ะ
โอ เค ซี Thunder จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ กดไลค์ค่ะ
กด sub ด้วยนะครับ
และก็เพื่อไม่ให้พลาดข่าวคราว เอ็น บี เอ นะคะ กด subscribe ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ ถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ